ไม่เจ๊งนาทีนะไอ้เหี้ย9 ปีทุกคนคิดอยู่มาได้ไงคิดดูเลย เกมหมา
ซ้ายล่าง เออน่าจะตัวกล้องอ่ะพี่ ไอเนี่ย
จริงกู
ซิงกาลาลิโต้เหรอ
ใช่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 ซิงกู
ซากาลาลิเต้ขวาบน
ซากาลาลิโต้
เซกาลาลิต้า
ไอ้ยกูขอจูได้ป่ะกูชอบมากเลยอ่ะจูตัวเนี้ย
อื ม
ไอ้กูติ๊กไฟหามาแล้วมันไล่กูมันไล่กูขวาบน
ไว้ก่อนเลย เออเดี๋ยวกูจะปั่นบันเล็กนะซ้ายล่างอ่ะ
เออเรื่องมึง
อ้าว
ไล่กูขวาบนนะไล่กูขวาบนนะแค่นี้ไม่ไหวกับกูหรอก ให้แม่งด้วย ไหวพี่ไหมน้องน้องชายเลิฟ
เออโทเทมบ้านเล็กนะพี่เอก
กำลังไป อยู่ซ้ายบน
เฮ้ย
ไอ้เปอร์
เฮียหลงไฟ
มึงหลงไฟได้ยังไงแมสมันเตี้ย
อืมพี่อย่าว่าอย่างไงอย่างงี้เลยมันหลงประจำอยู่แล้ว
ๆอ๋อเออไม่ใช่เรื่องแปลกหรอ
อะไร
<laughs> ไม่ใช่เรื่องแปลก
เมื่อ วานตอนซ้อมก็วิ่งไปหาเจดด้าไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ย ยังน้องเอ้ยพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทพี่ชายเลิฟพี่ชายเลิฟพี่ชายเลิฟ
อุ้ยสวยสวยสวย เฮ้ย ลำบากกูอีกไอ้เหี้ย
สวย สวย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 
ไอ้เหี้ย
พี่เอกปั่นไหนโอเค
บ้านเล็ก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 
แต่ล่างแต่ล่างแต่ล่าง
เจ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 เดี๋ยวจัดการเองเดี๋ยวจัดการเอง
แหมแล้วจัดการเอง หวยอะ
ไอ้กู
เดี๋ยวกูยูพีไปช่วย
เอากระจุยอ่ะไอ้ตัวเทศเนี่ย ขอแบบเสร็จแบบรวดเร็วอันนั้นปั่นแยกกันไหมหรือว่าปั่นรวม
มารวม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 
อยู่ไหนเปอร์
แหนโลภซะด้วยสิ
กลัวจุ๊ไม่ได้หลายเครื่องไงเฮียรีบบอกให้แยก
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดนโอ้โหไม่มีใครวางกล้องมาเลย
โอ้ ไอ้เหี้ยกูจะมาอยู่แล้วไม่ทันว่ะไอ้เหี้ยเสือกล้มใหม่อีก
โอ้โหพี่โฟนแม่งช้าที่หายกว่าใจนี่
ความผิดกูเองมึงดูกูช่วยมึงทุกทางแล้วไอ้เปอร์ กูทั้งเอา UMP มาทั้งบล็อกให้มึง ไอ้ที่เนรคุณจัด
ปั่นอยู่ขวาล่างล่างเล่นบนไปเลยเปอร์ล่างเล่นซ้ายบนก็มีแบนอยู่
ไอ้วาช่วยกูขอแบบไวๆได้ไหม
ไม่ไม่มันอาจจะเห็นกูมันอาจจะเห็นกู
เดี๋ยวกูรอให้เดี๋ยว
เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
รอให้
ช่วยได้วาช่วยได้ช่วยได้เลยเนี่ยช็อตเนี้ยช่วยได้ดึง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 ได้
ก็ช่วยได้
เออมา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 ฮีโร่มาแล้ว
ฝั่งขวาล่าง
อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง
กูช่วยเบ็ดสองให้
คนแบกทีมไม่จำเป็นต้องจูครับปั่นอย่างเดียวปั่นให้พัง
เออเดี๋ยวกูจัดการเอง ไอ้วาไอ้ขอทับกูดิ
<laughs> เออกูมี EMP อยู่ชิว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 
ปั๊มเลยเหรอเปอร์ มีแทงเนาะ
<laughs> นี่
เปอร์เห็นวงไหม
เออ
ขวาบนมีไม้นอนมาเล่นได้ขวาบนขวาบนไปไม้นอนอะรอบเพียอยู่
ผมเพราะผมอยู่บนหัว
มาเปอร์มาฝั่งนี้
แล้วก็เป็น LT นะ ตามตูดดัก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 
เดี๋ยวปั่นขวากลางให้ต่อ
เฮ้ยแรงคออีดอก
สวยไป ตามอยู่ตามอยู่ตามเอ้ย ยังไม่ได้เดินยังไม่ได้เดินตามไม่ได้เดินตามเล่นกล้องเล่นกล้องอยู่ตรงหน้าต่าง เดินตามเดินตามเล่นกล้องเล่นกล้องมันจะวาร์ปมึงตรงนั้นแหละ
จะล้มบอกนะเปอร์
สวยไป
ปั่นอยู่ขวากลางไอ้เปิ้ลเล่นไหนอ่ะ
เอาไม้
เล่นบนกลาง
เล่นเล่น มันกำลังวิ่งไปซ้ายบนพี่
บนกลาง
ซ้ายบนซ้ายบนซ้ายบน
โอเคโอเค
สวย
เดี๋ยวจัดให้ตึงๆเลยดูเลยดูการกด skill check ดิ300 300โอ้โห
สวย
โดดมาโดนกล้องมาแล้ว ต้องวางใหม่ต้องวางใหม่เปอร์ชิวๆชิวๆน้อง
บ้านใหญ่ซ้ายบนขวาบนเครื่องอ่ะ
นั่นใหญ่
ปั่นขวาบนอยู่พี่
ครับ บนบนนะเปอร์ ลงล่างได้ลงเลยน้องชาย เดี๋ยวกูไปรอช่วยให้มีเทรดเฟดแบบชิว
เฮ้ยหน้าต่างตั้นว่ะโอ้โห
จะพัง
ๆหน้ากากตั้น
ไม่น่าเลย
หน้ากากกั้น
หน้ากากแม่งตั้นไอ้เหี้ย
หน้า <laughs>
<laughs>
หน้ากากตั้นว่ะ คอยไหนคอยไหน
พี่โค้ชกู
คอยไหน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 
มันมีแรงคอนะพี่แชร์เลย
ครับครับ ไม่เห็นกูหรอก
เอ้ยมึงมาเล่นมาเลยมาเล่นให้พี่เอกปั่นมึงมาเล่นเลยเปิดตัวเลยเดี๋ยวไปใช้บนนะ
อะไรกูต้องเทรดเฟดมึงก่อน
ไอ้มันมีนี่มัน
ไอ้ว่ามันเปิดปะ
มีกล้องอยู่ตรงนี้ว่ะไอ้เหี้ยต้องโอ้ยเหี้ยมันเดินมานี่กล้องเฉย
เห็นเลย
กูต้องไปแล้วกูโดนนี่แล้วกูโดน
สวยเชี่ย
ฟอให้เปล่าฟอให้เปล่าฟอให้มันซ้ำมึงพาบ้านฟ้าก่อน
เฮ้ย
พาบ้านฟ้าก่อนพาบ้านฟ้าก่อน
เอ้ยไม่ต้องพับไม่ต้องพับกูเล่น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 ไม่ต้องฟอไม่ต้องฟอ
ฮะ กูคือตอนนี้กูโดนทีเดียวล้มเออ
ใช่เหรอ
มันค่าเท่ากัน
เฮ้ย
จะล้มบอกเปอร์
กลางเหรอ
ให้กูปล่อยบอกเปะ
ไอ้เปิ้ลมีแลนคอเขามีแลนคอไหมเหรอให้วาไปบล็อกเจ็บทีนึงก่อนเนี่ยแล้วให้โฟสรอฟอให้อะย้ายขาแมงมุมมาที่โฟสอ่ะ
คือบุญ ก็อยู่ไหน
พับ
เฮ้ยโอ้โห
สวยเปอ
พี่โพสฟอพี่โพสฟอพี่โพสฟอเลยฟอเลยฟอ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 เลยฟอเลย
ร์
พออะไรเครื่องมันยังไม่เสร็จ
ฟอเลย กูจะตายกูจะตาย
มึงจะตายยังไง
อะไรเขาเทสเฟดโฟสเทสเฟดไปให้มึงเฟดยังไงเปิ้ลมึงเล่นเป็นปะเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่โพส อ๋อเออว่ะไอ้เหี้ยลืมดู
เจ็ด
โอ้โ
ไอ้เหี้ย
แม่โคตร
ห
ลืมดูว่าสองเฟสแล้ว
กูเทรดเฟสแล้วกูจะฟอให้กูก็งงทำไมมึงไม่ให้กูฟอให้มึงวะ ไอ้เหี้ย
ไอ้วางไปเจ็บดีแล้วให้โฟร์ฟอร์เว้ยมันจะแรงคอกู
เออแป๊บนึงแป๊บนึง
งั้นติดเครื่องเลยนะหรือว่ายังไง
ไปหนึ่งพี่ไปหนึ่ง
ยัง
ยังพี่
เอาเยี่ยปันแตกเลยกู
ไอ้วางมือ
มามามาพี่โฟมามาเดี๋ยวผมไปเจ็บให้เดี๋ยวผมเจ็บให้
มาเจ็บนะมาเจ็บนะโอเควิ่งมาวิ่งมาหันบ้านใหญ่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 
เฮ้ยอะ
ได้พี่ได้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 
อะไรแล้วใครช่วยกูอ่ะ
ก็เดี๋ยวกูเทรดให้วาไปเทรดมึงไง
เออรอแป๊บนึงได้ไหมเออ
กูจะเทรดเลือดวาให้วาไปเทรดมึงอีกทีนึง
อ๋อเออว่ะ
ที่มึงหลอนอะไรวะ
<laughs>
ไอ้ที่กูต้องเล่นไหนเนี่ย
กลัวตายจัดกลัวตายจัด กลัวตายจัด
อะไรมีอดีใช่เปล่ามีอดีใช่เปล่า
เออกูมีอดี
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มีผมไม่มีอะไร
มี
มีกูมีติดเจอ
เลย
ไม่แต่
เออ
พี่เอก
วา
โอ้โห what the fuck
โอเค
เฮ้ย
ประตูซ้าย
ครับ
มันติดไอ้เนี่ย
บน
โอ้ฟาก
ทำไมติดปุ่มพังอ่ะ
ไอ้นี่ไงเปอร์เวเกอร์
ต้องเปิดประตูก่อนถึงจะหาย
เฮ้ยมันไล่ผมบ้านขวาว่ะ
มีเปิดให้มีเปิดให้ เปิดซ้ายให้เปิดซ้ายอยู่ไอ้กันสวิต
เดี๋ยว ครบก่อนวะ เดี๋ยวดึงไปบล็อกเปิด
ได้ ได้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 
ไอ้บล็อกหน่อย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 
ไอ้เหี้ยตรงนี้มีกั้นมาตรงนี้มีกั้นประตูแล้วเนี่ย
ไม่ไหวไม่ไหวเปิ้ลไม่ไหว
โอ้โห เชี่ยบ้านฟ้าไม่มีไม้ใครมันเล่นไปวะ
มึงไงมึงเป็นคนเล่นแล้วโดนตียัดไม้ตาย
โอ้โหไอ้เปอร์มึงไม่เห็นข้างบ้านเล็กเหรอ
อี
เออ
กูมันจะมา
ผมวิ่ง
เออ
เอากู
ไวมาก
มันไม่มีไม้นี่หว่าเอ้ยช่วยพี่โฟร์ฟอร์ได้พี่
นะแลนคอ
<laughs> ผมวิ่งไวมาก
ขอได้ที่อะไรกูแลนคอ
ช่วยกูพี่โฟร์
เออกูกำลังไปกูกำลังไปกูกำลังไป
มา
ดึงสวยพี่โฟร์ไม่ตายเว้ย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่บ้านเล็กพี่มันอยู่บ้านเล็ก
อยู่กับผมพี่
มันกลับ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 
ไอ้วานดึงวานกูมีสปิน
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ กูวิ่งให้กูล่อให้กูล่อให้กูล่อให้
มีสปินกูมีสปินกูมีสปิน
ลมได้ลมได้ลมได้
เฮ้ย
อุ้ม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  ไปหวันตะ
เสาไกลปะถ้าเสาไกลจะบล็อก
ไอ้ขับไม่ไกล
เบสวะ
ไม่เบ็ดไม่เบ็ด
โอเคติดวาทันปะวะ โหเสีย
เดี๋ยวผมเข้าไม้นี้ครับพี่ ไม่ไม่เดี๋ยวผมเข้ากระโดดบ้านเล็กก่อน
ตัวเสร็จแล้ว ได้พี่เอก
ประตูยังไม่ได้เปิดด้วย
พี่เอกลงขอบไหน
มาขอบให้มาขอบให้ทำอะไรไม่ได้
รู้เรื่องพี่รู้เรื่อง
แต่เหี้ยเปอร์อ่ะแม่งคนเดียวเลยกูปั่นพลิกเกมมาตลอดเลยสัตว์ปั่น
ไอ้เหี้ยเอ้ยนึกว่ามีอดีไว้นึกว่ามันไอ้นี่ไว้มีเปิดเบเกอร์
ขอบคุณครับ
อยู่เอาผมพี่เอาผม
ได้ได้
เปิดประตูก่อนก็ได้นะ
ได้พี่ได้ เคลียร์นี่ก่อน
วาล่วงไอ้วาล่วง
มัน
เอาอยู่ผม
มีการสวิตช์แบบเฟิร์สเปิดไวเปิดประตูช้าเฟดดี้ด้วยมั้งใช่ป่ะ แต่เฟิร์สขาแมงมุม
ผมมันไม่ขึ้นอะไรเลย
โอ้ฟาก ปาเราไปเลยพี่
ไปอะ
โฟร์ไปก็ได้นะแต่พี่นี่ให้เออเพราะพี่ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
ได้พี่ได้พี่ได้ เขาจะว้ามาพี่
มันว้ามาเราก็วิ่งไปฮิววาก็ได้
ตัดนวลอะ
เฮ้ยแม่งเจอว่ะมันเห็นว่ะ
ผมไม่ติด UMP
ไม่มี
ประมาณมีรู้ปะ
ไม่มี มึงเห็น perk กูไหมกลัวอะไรมา
ไอ้เหี้ยเปอร์คนเดียวแม่งพาเกมเปลี่ยนเลย
<laughs>
ที่อย่างมึน
สวยพี่
จุกไม่ได้ครับจุกไม่ได้
สวย
เอาผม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 ผมลากไปไกลให้พี่ผมลากไปไกลให้
ได้ปะ โอเคครับได้
มันต้องมี EMP อยู่ดีป่ะตรงเนี้ยแม่งไม่มีแม่งก็เดี๋ยวมันยิงนี่มันก็วับหมด
ได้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 ยาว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 
สวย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 
ยาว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 
ผมเปิดตัวเลยเปิดตัวไม่ต้องฮิวหรอกเปิดตัวก่อน
อุ้ยติดอะไรอะ
มาวิกติดนะ
กูเชี่ย มาหากูไอ้สัตว์เป็นเรื่องละ
ผมกำลังวิ่งไปหาพี่เอก
ใจเย็น
ไม่ได้
ฟ้
นะ
ไม่ได้นะตรงนี้มัน
า
ก่อน
มีนี่
ใจเย็นอย่าให้เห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 ็น
แอบก่อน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 
เฮ้ยเอาเห็นกูอะโอ้โห
ข่วยเอ้ย ไอ้เหี้ย save ไอ้เปอร์แทบตายสุดท้ายตายสี่ไม่น่าไป save แม่งเลย
โอ้โห
ไอเปอร์คนเดียวนะคนงอมอีกทีหนึ่งทุกคน
ขอตัวด่วนขอตัวด่วน
ไอ้เหี้ยไม่พาผมงอมอีก
อดีตไม่ได้ใช้พี่เอกถอนตัวจากวงการมาพี่
ผมทำเกมมาผมปั้นเครื่องแบกเกมแบกทีมไปตลอดไอ้เหี้ยเปอร์ทำคนเดียวหายเลย ดูดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอเปอร์อีกแล้วเหรอ NoScore หรือ no skill เอาดีๆทุกคนชื่อเนี่ย
โอ้โห กูโดนอีกแล้วอย่างนี้กูโดน
ไม่จะให้กูไปฟอร์ให้ไอ้เหี้ยฟอร์มึงโฟร์ฟอร์กูหน่อย